เฮ้ย
ตัวเองจะบินได้จริง จากนั้นไม่นาน
โอเค คลิปเริ่มแล้ว
เขาก็ทำนิ้วผิดพลาดและบินขึ้นฟ้า
ผมอยากได้ตัวละครมากเลยนะขอ ก็เลยขอมาทำคลิปดองนะทุกคน
แต่เขายังไม่รู้วิธีบินที่ถูกต้องจึงทั้งกลัวและลอยสูงขึ้นไม่หยุดแม้แต่นกเองก็ต้องตกใจเช่นกันทันใดนั้นเขาก็ตกลงไปในทะเล
อันนี้คลิปดองจริงๆนะจะเอาไปลงนี้ พรุ่งนี้ตอนเช้า ซึ่งก็คือวันศุกร์นี้นี่เองฮะ
เมื่อเขาโผล่ขึ้นจากน้ำเขาถามชายคนหนึ่งว่าที่นี่คือที่ไหนครับ
ก็ไม่รู้จะพูดทำไมนะ โดยที่มันเป็นคลิปดอง
ชายคนนั้นตอบว่าที่นี่คือ ชายคนนั้นว่าตัวเองบินมาจากประเทศของเขามาก เขาจึงได้คุยกับเขา ชายคนนั้นประหลาดใจมากที่เห็นเขาบิน แต่ออกไปเล็กน้อยชายคนนั้นมองเห็นน้ำขึ้นบน เมื่อจากนั้นเขาก็ตกลงฟ้าไปแล้วชายคนนั้นคิดว่าเขาคงไม่ตาย แต่ชายคนนั้นกลับบอกว่าผมอยากกลับประเทศอินเดีย ชายคนนั้นจึงชี้ไปทางหนึ่งและบอกว่าอินเดียอยู่ทางนั้น เขาบินขึ้นฟ้าอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่กลัวแล้ว เขาสนุกมากที่ได้บินอยู่ท่ามกลางเมฆ แต่แล้วก็มีแบทแมนปลอมและสไปเดอร์แมนปลอมปรากฏตัว พวกเขาจับเขาไว้และเริ่มแกล้งเขา เพราะคิดว่าเขาเป็นคนธรรมดา แต่พอเขาออกแรงสะบัดตัวทำให้ฮีโร่ปลอมนั้นกระเด็นลอยออกไป เมื่อเห็นดังนั้นสไปเดอร์แมนปลอมก็ดึงดาบที่ซ่อนไว้ออกมา ชายคนนั้นคลั่งไคล้หนังซูเปอร์แมนมาก เขาสวมชุดซูเปอร์
ก็ ค่อนข้างง่ายนะ แค่อัพตังไปงั้นแหละ แต่ตัวละครมันเอ่อขึ้นนะในในในด่านนี้เพราะฉะนั้นระวังกันกันนิดหน่อยนะ ระวังกันนิดหน่อยนะ เพราะช่วงนี้ตัวละครมันแข็งแรงขึ้นนะ ในการเล่น
วันนี้ระหว่างที่ผมกินข้าวผมก็เห็นว่ารอบตัวผมมีแต่สีขาว ผมเลยสงสัยว่าเราจะสามารถเล่น Minecraft โดยเก็บของสีขาวทุกอย่างได้ไหมก่อนอื่นก็ตั้งชื่อผมชอบสีขาวผมเกิดมาละ อย่างแรกก็ตีไก่เอาขนไก่สีขาวได้ละตัดไม้ birch แล้วไป craft โต๊ะไม้มาเอ้ยน้ำมันตรงนี้แล้ว
ก็หลังจากนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากนะหาตัวแทงแล้วก็
ของสีขาวมีอะไรบ้างนะกระดูกกระดาษน้ำตาลเงินข้าวสวย ดาวไอยูพี่เอกแล้วมีอะไรอีกอ้อสุดท้ายก็เป็นสีขาวฝากทุกคนกดกันด้วยนะครับเราไปขุดไปลงเหมืองได้หินมาละตอนที่เก่งๆจากคราฟมาเฮ้ยอะไรกับพีระมิดเอ้ย
หาตัวแทงนะก็ไปแทงจนกว่าเงินจะมีหลายๆร้อยนะ
skeleton มันมายิงผมตีหลบหลบหลบตีหลบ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 เรียบร้อยกระดูกสีขาวมาแล้วในกล่องมีเหล็กกับเชือกคราฟถังน้ำไปรีดนมวัวเรียบร้อยโคนเห็ดตรงนั้นก็สีขาวตุ๊บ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 
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
One eternity later.
ก็
ตอนนี้ผมก็ได้สีขาวมาเยอะแล้วนะเอ้ยนี่ไงต้นไม้อัปเดตใหม่สีขาวตัดมาก่อนตัดมาก่อนผมก็จะเอากระดูกที่ได้มาตอนแรกครับเป็น
คนมาอยากได้ตัวนะก็ขอทำให้จบเลย แล้วผมก็สัญญาเรียบร้อยแล้วด้วยว่าจะถ่ายคลิป
bone meal แล้วก็ครับเป็นสีขาวนะเหลืออะไรอีกนะตอนนี้ของสีขาวน่าจะไม่เยอะมากโอ้โหเรืออย่างเยอะวันนี้ระหว่างที่ผมกินข้าวผมก็เห็นว่ารอบตัวผมมีแต่สีขาวผมเลยสงสัยว่าเราจะสามารถเล่น
เพราะฉะนั้นก็ ไม่มี ก็คงไม่มีทางเลือกนอกจากมาทำคลิปดองนี่แหละ
Minecraft โดยเก็บของสีขาวทุกอย่างได้ไหมก่อนอื่นก็ตั้งชื่อผมชอบสีขาวผมเกิดมาละอย่างแรกก็ตีไก่เอาขนไก่สีขาวได้ละตัดไม้
ไประเบิดที่อื่นไกลๆไปกุ๊ก
birch แล้วไป craft โต๊ะไม้มาเอ้ยน้ำมันพีระมิดได้
จิบ ก็ ไม่เป็นไรนะ ก็ยานิดหน่อย ไม่รู้จริงเปล่า ไม่รู้ที่พูดไปนะ
กูอารมณ์เสียมากเลยมึงโคตรรำคาญเลยอ่ะมีแต่คนบอกว่ากูท้องกูท้องอ่ะกูไม่ได้ท้องปะวะกูแค่กินเยอะเฉยๆอ่ะ เข้าใจปะกูแค่กินเยอะนิดนึงมันอะแค่นิดนึงก็ไม่ได้หรอก็นิดเดียวอ่ะคือคนเรามันก็ต้องคนเรามันก็ต้องกินปะวะมึงเข้าใจปะคนเรามันก็ต้องกินนะมึง กูไม่ถูกมันเหมือนคนท้องตรงไหนวะเมื่อไหร่คนจะเลิกว่ากูสักทีวะ
ตัวละครมันอึดขึ้น ก็ chapter สองก็คงเป็นอะไรที่นรกอยู่พอสมควรนะ
แม่ แม่
คือแบบเงินมันเพิ่มไม่พอนะ
กูอารมณ์เสียมากเลยมึงโคตรรำคาญเลยอ่ะมีแต่คนบอกว่ากูท้องกูท้องอ่ะกูไม่
มันทำให้อึดขึ้นด้วยนะ
แม่ครับกำลังทำอะไรหรอ
แม่กำลังติดกล้องวงจรปิดไว้ดูน้อง เพราะมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ลิ้นชักกับหน้าต่างมันเปิดเอง ทำให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจ ตอนนี้แม่ติดกล้องวงจรปิดแล้วไม่ต้องห่วง เอ๊ะ นี่มันเสียงอะไร อ๋อ พ่ออุ้มน้องอยู่ที่ชั้นล่าง เดี๋ยวนะ พ่อนอนอยู่ข้างๆแม่ แล้วคนข้างล่างคือใคร แม่จะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ หยุดนะหัวขโมย เอ้า พ่ออยู่นี่ งั้นคนที่อยู่บนเตียงก็คือผี
น่ากลัวจังเลยครับแม่
แม่น่าจะช่วยลูกแต่แรกว่าผีจะไปที่บ้านของคนที่แม่กดไลค์และแม่กดติดตามเท่านั้น
แม่ครับ
อืม คลิปดองก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะ ก็ ปล่อยไปเลย ฮึ ไอพวกตัวระเบิดมันจะน่ารำคาญนะ เพราะมันจะแบบโคตรอื่นเลย สปาร์ตันถึงจะพุ่งทีเดียวกลายเป็นศพอะ ก็เลยเอามานะ สปาร์ตุน มง กูไม่ไหวละ
Roblox กำลังเปลี่ยนผ่านยุคสมัยใหม่จริงหรือเปล่าในแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกกันเลยว่า Brainrot เนี่ยแม่งมาแรงชิบหายเลื่อนไปไหนนี่ก็จะเจอแต่ Brainrot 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 แล้วก็ Brainrot แต่ตอนนี้เนี่ย Brainrot เนี่ยได้หายออกไปจากสารระบบของผมจริงๆเพราะอะไรอ่ะหรือว่าเพราะเกมนี้หรือเปล่า The โอ The Fox The Fox
The Forge.
อ่า The Forge หรือว่าเกมนี้อาจจะเป็น meta ใหม่ของ Roblox
ก็ช่วงนี้ขอเงียบหน่อยนะ เพราะไม่รู้จะพูดอะไรนะ มันยาก ก็ถ้ามีสิ่งอะไรรบกวนก็ดูการ์ตูนเหมือนเดิมนะ <laughs> Oh my god Hammer Titan War Hammer War Titan Noob อัปเกรด สามจุดศูนย์ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับเกมนี้ แต่พูดไปเรื่อย
เด็กใหม่เป็นลูกมาเฟียจริงๆเหรอเนี่ยออนนิวกับแบงค์กำลังคุยกันเรื่องเด็กใหม่ที่จะย้ายมาวันนี้ แต่ยังคุยกันไม่ทันจบก็มีรถหรูมาจอดที่หน้าอาคารเรียนของพวกเขา และเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งก็เดินลงมาจากรถพร้อมบอดี้การ์ดของเขา
เด็กใหม่มันเป็นใครอ่ะทำไมเล่นใหญ่จัง มันชื่อเตย เห็นเขาบอกว่ามันเป็นลูกหัวหน้าแก๊งมาเฟียส่วนตัวจากจีนเลยนะ
มาถึงวิชาแรกเตยก็เดินลอกข้อสอบแบบไม่สนใจใคร แถมครูก็ยังไม่กล้าทำอะไรเขาแม้แต่นิดเดียว พักกลางวันตอนซื้อข้าว เตยก็แทรกขาคนอื่นแบบไม่มีใครกล้าหือ แถมยังนิสัยเกเรชอบรังแกคนอื่น เพราะตัวเองมีบอดี้การ์ดจดไว้ถ้าอยากให้เตยโดนจัดการ
เอาเฮ้ย
ไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยหรือไงนะทำไงได้ล่ะหนักของอะไรไม่กล้าเลยแต่ไปฉันไม่อ่อยคุณนะ
คนที่แบงค์พูดถึงก็คือบอย คนที่ถนัดเรื่องแกล้งคนอื่นที่สุดในโรงเรียน บอยเลยช่วยออนนิวกับแบงค์วางแผนที่จะจัดการกับเตย อันดับแรกเขาให้เอวากับอลิสเอาขนมไปให้บอดี้การ์ด
เฮ้ย
โดยที่ในขนมนั้นใส่ยาสลบไว้ เตยรู้ก็จะกำจัดคนคุ้มกันเตยไปได้ หลังจากนั้นก็รอจังหวะที่เตยไปแอบหลบคนเดียวในห้องเรียน พวกเขาปิดประตูและหน้าต่างในห้องทั้งหมด และบอยกั ไปตักก็ปลอมตัวเป็นผีโผล่มาหลอกเฟยจนเฟยถึงกับร้องไห้เป็นเด็ก หลังจากนั้นบอยก็ขู่ว่าถ้าเฟยไม่ย้ายโรงเรียนไปซะเขาจะปล่อยคลิปมาเฟียสุดโหดร้องไห้เป็นเด็กน้อยลงอินเทอร์เน็ต เด็กใหม่เป็นลูกมาเฟียจริงๆเหรอเนี่ย ตอนนี้กับแบงค์กำลังคุยกันเรื่องเด็กใหม่ที่จะย้ายมาวันนี้แต่ยังคุยกัน
ปัง ปัง ก็สแปมสไม่ต้องสแปม Chainsaw Battler นะ แพง เงินถุงเงินถังไม่ค่อยมี มีแต่เงินซื้อข้าวหมา คนละโลก ก็ Chainsaw Battler เสกได้ก็เสกไปนะ เพราะมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโซกูดนะ ผมจะพูดนิ่งๆหน่อยนะ เพราะแบบไม่รู้จะ พูดอะไรละ เบื่อ มันเบื่อจะทำไงได้อะ ขอตัวละครมันดีอะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นสงครามอีมูต่อนะ ถ้าเล่นถ้าเล่นจบด่านนี้ เล่นจบ chapter นี้เดี๋ยวเรียกว่า chapter เดี๋ยว เสพมีม เสพมีมจนหลอน จะบ้า โอ้ no
จะนอนแล้วอัน แค่นอนแล้วอันจัดจัดที่นอนอีก
ได้ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวจบ chapter นี้ขอไปเปลี่ยนชุดก่อน ชุดโคตรรัดเลย รัดติ้ว ปัง เมื่อกี้เล่นกับหมานะ เดี๋ยวต้น ปัญหาคลิปใหม่แล้ว ปัญหาคลิปใหม่แล้วนะทุกคนก็คือ ไอตัวคลิปเนี่ยมันตัดไปนะ เพราะพื้นที่ไม่พอ ผมลืมลบ ผมลืมลบคลิปเก่า พื้นที่เลยไม่พอนะ ก็ น่า ก็ไม่เป็นไรนะ เจอบ่อย ชุดชุดชุดนอน แม่ เห็นชุดนอนกันไหม เอา ก็ โอ้ย อะไรดี โอ้ย
มีในบัญชีร้อยนึงยัง
โอเคนะก็ เมื่อกี้ไปหาชุดมาเพิ่งเจอนะ เออไอกาต้มน้ำนี่ลืมเปลี่ยนเป็นร่างสองต่อ
ร่างสองร่างสามอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
คุยกับแม่ดิ
คุยกับคนคนดูดีกว่า เฮ้ ก็ เอ
อาร์ตที่นอนกลางนะ
ได้อัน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  แต่เออช่าง ตัวร่างสองมันดีตรงที่มันยิงไกลได้แล้วมันก็เป็นแล้วมันก็อึดด้วยนะ แล้วมันก็จะอยู่แนวหลังเพราะถ้ายักษ์ตายขึ้นมาแนวมันก็จะมีไอตัวนี้คอยแทงให้แนวหลังนั่นแหละ นั่นแหละข้อดีของร่างสอง ไม่แต่จะตีช้าแต่มันตีสเปซนะแล้วก็แรงด้วย พูดง่ายคือร่างสองก็คือ The Best นั่นแหละแต่แค่ เป็น The Best ที่แพงมากเลย แล้วก็หายากด้วย คือคลิปดับบ่อยมากเลยนะก็เลยข้ามมาอัพ ข้ามมาอัดตอนบอสเลยนะเพราะ จะได้ไม่ต้องดับนะไม่มั่นใจได้เลยว่าน่าจะไม่ดับ แต่ถ้าดับอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ เกมมั้ง
นี่ของคุณราหูจันทร์เข้าตาต้องรีบหันให้ไวต่อครับตา เหลวสิจะเอาไปเลย เหลวไหลมากไม่เล่นด้วยหรอก ออกไปให้ไกลจากฉันเดี๋ยวลูกจะตายตามแม่เลย เออ แกอยากตายก็รีบหาซะ ฉันไม่ใจเย็นคุณตั้งใจมากเกินไป อืมฉันพูดแบบนั้น นะไม่ได้ผมเลยผมไม่ยอมแก ออกออกออก เห็นไหมมันก็มีตายแล้ว นี่ของคุณราหูจันทร์เข้าตาต้องรีบหันให้ไวต่อครับตา เหลวสิจะเอาไปเลย เหลวไหลมาก
ก็
เขาบอกว่าขึ้นห้าสองสายไปจากโลกผมจะมองเห็นอยู่ไหมสิ่งมีชีวิตจะอยู่รอดหรือเปล่าไอ้ที่มันเป็นสอง
ผมจะเลือกไมค์คราฟทำไมผมพยายามดูก่อนอื่นก็นี่ตรงนั้นติดไฟติดไฟแล้วก็ติดไฟแต่ตอนนี้เราก็มาดูทีนี้ผมคือการเสียงหรือซึ่งเอ่อไม่ถึงที่ไหนไม่เป็นไรถึงเราจะมองไม่เห็นแต่เรายังได้ยินเสียงเรานะจ๊ะโอเคตอนนี้ผมว่าผมจะอยู่ที่ ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าที่นี่แล้วก็ที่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 คนจากไหนที่คนจากที่คนจากที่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 ไม่รู้ก็ไม่รู้
โอ้สวยทุกคนมันอยู่ใกล้ฐานเกินไป ชิบหายเลย มันไม่คิดจริงๆว่ามันอยู่ใกล้ฐานมากเลย
ผมว่าตอนนี้มันไม่รู้เลยผมว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ยผมว่าอยู่บ้านมันก็อยู่ใกล้ๆนะ ไม่ใช่ ใช่ใช่
ถ้ามันถ้ามันคอร์สแดงเมื่อไหร่อันนั้นแหละคือตัวของใหญ่มาก
ผมเรื่องที่เราไม่มีครับ ที่เราที่มันได้ต่อ ผมก็จะเล่าผมทำงานแบบนี้ผมเรียนรู้ก็อยู่ที่เราก็ที่เราเสียงเราไม่มีไฟฟ้าทำไมแล้วเรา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 ติดไฟแล้วก็ติดไฟ ก็ผมก็ที่เสียงเหมือนนี้ก็
ก็ เราจะเน้นไปที่ medic นะเพราะ medic มันเป็นตัวละครที่ ฮิวได้นะแล้วไททันเราจะแบกเป็นซะส่วนใหญ่นะ แล้วไททันบอลแล้วไอ้กาต้มน้ำเนี่ยมันมันจะแบกสุดเลยนะเพราะมันตีแรงมาก แต่มัน แต่กาต้มน้ำเนี่ยมันฮิวตัวเองไม่ได้ผมก็เลยต้องเอา medic มาเยอะๆเลยอ่ะ เยอะจนเยอะไม่รู้จะพูดไงบ้าง โอเคทุกคน ที่เหลือก็แค่ ในนั้นแหละสแปม
คุณพูดไม่อยู่ที่ไหนเนี่ยผมว่าอยู่บ้านมันก็อยู่ใกล้ๆนะ เรื่องของความสำเร็จเปลี่ยนและสำหรับทุกคน ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นดราม่าที่พัฒนาจอบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายส่วนแบ่งที่พัฒนาจอว่าส่วนใหญ่ของถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าแต่ว่าเราไม่สมมติผมเขาพูดถึงเพลงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรที่บอกเลยว่าความที่แบบมันก็ยังคงนะครับที่เป็นเยอะมากเยอะเลยครับนะครับและทุกคนของเราเองคือมากๆเลยของเราไม่เหมือนกันน้อยมากๆจนผมที่จะรู้อยู่ว่าผมเขายังไงแล้วผมเขายังไงเสมอซึ่งตอนที่ผมรู้ผมที่เรายังเสนอคือโซล่าที่ทำให้มันได้ที่โซล่าของเราเขาคือนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นอยู่นะครับเพราะว่ามันคือ
ก็เรียบร้อยนะ
ผมไม่รู้จะถูกก็คือ
จะได้บอสละ
ซึ่งมันเป็นทั้งหมดนี้ที่เป็นไฟของครับที่เขาเอามาใช้กันอยู่แล้วที่ทำไมของเขาผมก็ไม่รู้ว่า ก็คือเกิดยังไม่เป็นคือนะครับแล้วคนที่ว่าฟังหรือว่าเป็นอะไรนะครับ ซึ่งไอ้ตอนคนก็เลยเป็นข้อดีของที่ไม่รู้ตลอดครับแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่คนทำนะครับว่าคิดมาเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ควรศึกษากันก่อนนะครับเพราะว่าทีมผู้สร้างเนี่ยก็ไม่ได้รู้แค่ใจหรอกแล้วทุกคนล่ะคิดว่าสิ่งที่เขาว่ามาเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าครับคิดเห็นกับเรื่องนี้เป็นยังไงคอมเมนต์กันมา
เรียบร้อยฮะ มาดูกัน
ดูเหมือนความสำเร็จส่วนลดสำหรับโปรเจค
ฮ yes sir
ที่คุณตั้งใจความหวังไว้ว่าคือพัฒนาการได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฉายส่วนแบ่งที่ช่องทางต่างๆในบ้านส่วนหนึ่งอีกสูงถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้อีกแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่าผลกระทบที่ผมเจอเองเลยนะครับก็มีอยู่วันหนึ่งครับที่ผมกำลังนั่งเล่นเซิร์ฟเครื่องดื่มมีผู้เล่นคนหนึ่งครับ
วู้ ตัวแรกของโลกตัวแรกของตัวแรกของกู yes sir จะแบกแล้ว เย้
skin เขาเยอะมากเยอะจนผมสงสัยว่า skin แต่ละอันมันแพงมากๆเลยแถมการเล่นของเขานั้นน้อยมากๆจนผมแทบจะไม่รู้เลยว่าทำไมเขามีเงินเยอะถึงใช้เวลาเยอะขนาดนี้ด้วยความที่ผมอยากรู้อยากเห็นผมก็เลยลองถามเขาไปครับว่าเฮ้ยทำไมเขามีเงินเยอะจังอะซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเขาเติมนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
โอ้โห ปากฮานี่เลือด อะไรกันครับเนี่ย เลือดแม่ง ดูเลือดมันดิ อย่าบอกนะถ้าผมอยากได้ร่างสองคือผมต้องไปเล่นแชปโบโอ้
เพราะว่ามันมีอยู่ประกันครับเขาเล่นในเซิร์ฟปกติเนี่ย
น่าน่า
แต่สิ่งที่มันไม่ปกติก็คือมันมีแอดมินอยู่ด้วยครับซึ่งในเซิร์ฟนั้นเนี่ยมันมีพวก
ก็แค่นี้นะเดี๋ยว
ผมก็วางตัวใหม่
ค่อยดูกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
มีตัวอวตารแล้วคุณ และ